สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการโอนเงินนะครับจาก truewallet เข้าไปยังแอปธนาคารนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเราจะต้องโอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับมีค่าธรรมเนียมในการโอนหรือไม่นะครับและใช้เวลากี่ชั่วโมงเงินถึงจะเข้าไปยังบัญชีธนาคารนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบพร้อมกันนะครับก็อันดับแรกนะครับขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่แอป True Money Wallet เลยครับ โอเคครับจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่โอนเงินนะครับเพื่อโอนเงินเข้าไปยังธนาคารเนาะ จากนั้นนะครับให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้มันเป็นโอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นบัญชีธนาคารเนาะ จะมีตัวเลือกให้เรา2ตัวเลือกนะครับให้เรากดไปที่บัญชีธนาคาร โอเคตอนนี้มันเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับให้เรามาดูตรงยอดเงินของเราตรงนี้ก่อนนะครับการโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารนั้นจะต้องมีเงินขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับสำหรับวงเงินขั้นต่ำนะครับในการโอนไปยังบัญชีธนาคารคือ100บาทนะครับและค่าธรรมเนียมตรงนี้มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับค่าธรรมเนียมในการโอนเงินจาก True Money Wallet นะครับไปยังบัญชีธนาคารคือ15บาทต่อ1รายการนะครับ สรุปแล้วขั้นต่ำในการโอนเงินเข้าธนาคารคือเราจะต้องมีเงินตรงนี้นะครับไม่น้อยไปกว่า115บาทนะครับเราถึงจะโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารได้ ขั้นตอนต่อไปนั้นให้เรานะครับเลือกธนาคารตรงนี้ก่อนเนาะจะโอนเข้าธนาคารไหนนะครับให้เลือกตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทยนะครับธนาคารกรุงเทพไทยพาณิชย์เนาะตรงนี้มีให้เลือกหลายธนาคารเลยนะครับให้กดธนาคารที่เราต้องการเลย จากนั้นนะครับเรากรอกเลขบัญชีธนาคารตรงนี้เลยครับ โอเคเมื่อกรอกเลขบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆตรวจเช็คดีๆนะครับว่าตรงกับเลขบัญชีธนาคารที่เราจะโอนไปหรือไม่นะครับเพราะว่าการโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารจากแอป True Money Wallet นะครับมันจะไม่แสดงชื่อบัญชีธนาคารนะครับให้เราตรวจสอบความถูกต้องของหมายเลขบัญชีธนาคารทั้ง10หลักนะครับก่อนยืนยันทำรายการนะครับ ตัวนี้ก็ตรวจสอบให้มันถูกต้องเนาะจากนั้นนะครับกรอกจำนวนเงินเข้าไปเลยเพื่อนๆอยากจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเท่าไหร่นะครับก็กรอกตรงนี้ได้เลยครับ โอเคเมื่อกรอกข้อมูลนะครับทั้ง3ช่องเรียบร้อยแล้วนะครับให้มากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นกดโอนเงินเข้าไปยังบัญชีธนาคารตรงนี้ได้เลย โอเคตรงนี้นะครับมันก็จะบอกเรานะครับว่าเงินจะเข้าไปยังบัญชีธนาคารภายใน2ชั่วโมงนะครับระหว่างเวลาทำการนะครับคือ ตี 2นะครับจนถึง5ทุ่มของทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้ให้เรากดตกลงได้เลยเนาะ แหมเหมือนที่บอกข้างต้นเลยนะครับว่ามันจะไม่แสดงชื่อบัญชีผู้รับนะครับเราจะต้องตรวจสอบนะครับหมายเลขบัญชีธนาคารทั้ง10หลักให้ดีนะครับเมื่อตรวจสอบดีแล้วนะครับให้เรากดยืนยันการโอนเงินเลยครับตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นจะส่งรหัส OTP มาที่โทรศัพท์ของเรานะครับตรงนี้จะไม่เหมือนกันเนาะให้ใส่รหัสนะครับที่เข้ามายังมือถือของเพื่อนๆนะครับ เราก็นำรหัสนั้นมากรอกตรงนี้ให้เรียบร้อยเนาะ เมื่อใส่รหัสเรียบร้อยกดยืนยัน OTP นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ และนี่นะครับก็คือวิธีง่ายๆนะครับในการโอนเงินจาก True Money Wallet นะครับไปยังบัญชีธนาคารที่เราเลือกเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดเงินคงเหลือของ True Money Wallet กันครับ ตรงนี้ปิดไปได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเงินใน Wallet ผมก็เหลือประมาณ 1 บาทนะครับจุด65 สตางค์และภายใน 2 ชั่วโมงนะครับเงินก็จะเข้าไปยังบัญชีธนาคารแล้วนะครับโอเคเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับหากมีปัญหานะครับหรือข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อสอบถามและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ